ครับพี่น้องพบพ้อกันกับผมพายุเขยผู้ไทยนะครับ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปด่วนนะครับสำหรับคนเอาถ่านเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องอาจสิเห็นใน ตอนแรกๆนะครับ ที่เฮาลง การเผาถ่านการทำเตาถ่านโดยถัง200ลิตร ถังครึ่งแบบนอนเนาะมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งอีกนะครับ ตอนนี้ก็เฮาจุด เตาไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ เบิ่งควันแล้วก็น่าสิ ปิดได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งคนเอาถ่าน หลังจากที่ห่างหายไปโดนเนาะพี่น้องเนาะกลับมาอีกแล้วนะครับ ย้อนภาระแล้วก็ เวียกงาน อันอื่นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้น้ำส้มควันไม้ไปอยู่ประมาณ2ลิตรกว่าพี่น้อง2ลิตรกว่า ก็ ขายลิตรละ100ก็ดีได้200นะครับ ได้200นี่มาเบิ่งควันพี่น้อง นะสิได้ปิดแล้วเด้ ข้างหน้านี้เขาก็ เริ่มเร่ง ขึ้นให้อุณหภูมิ ขึ้นมานะครับ แล้วก็สิใกล้สิได้ปิดแล้วนะครับสำหรับเตาถัง200ลิตรแบบถังเคิงเนาะ ก็ มันเป็นเตาแบบนอนนะครับ แล้วก็มีสนวน มันก็สิสามารถนะใช้งานได้โดนกว่า การที่เฮา เอาขึ้นมาตั้งนะครับ เพราะว่าเป็นสนวนอันนี้ถังนี่ก็ประมาณ 3-4 ปีเลยเด้พี่น้องเนี่ย นี่ก็ยังใช้ได้แบบสำบาย นะครับ นี่ละ กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งในสวนของเฮา บ่แม่นว่า เผาถ่านนี่เฮาสิไปตัดต้นไม้มาเผาต้นไม้ใหญ่ๆมาเผาเด้พี่น้องการแต่งกิ่งต้นไม้นำสวนเฮาของพี่น้อง นี่ ขึ้นสูงหลายเฮาก็สิได้แต่งกิ่งลงเด้ นี่พี่น้องบ่ได้แม่นว่าสิได้ เอา ไปตัดต้นไม้ทำลายป่ามาเผาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ไผ่กิมซุงนี่ก็หลายแล้วสามารถเผาได้นะครับ เดี๋ยวก็สิ ตัดลงมาเผาเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ตัด2ปี3ปีแหละพี่น้อง บ่ได้ตัด ลำออกเลยเนาะแต่ก็สิตัดปีนี้ละ นี่ละพี่น้อง ผู้ใดสนใจเนาะสนใจอยากได้สูตรการเฮ็ดการหยังกระทักแชทมาก็ได้นี่คอมเมนต์มาไว้นี่ก็ได้หรือเบอร์โทรเนาะเบอร์โทรที่สามารถ ติดต่อได้ เพิ่มเพื่อนเป็นไลน์ได้เนาะเพิ่มไลน์ได้เฮาก็สิได้ส่งข้อมูลการเฮ็ดแบบใดแบบใดคือฟรีเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้คิดค่าอิหยังนะครับฟรีฟรี ฟรีฟรีเลยนะครับนี่ ใกล้สิได้ปิดเลย ลมแห้งก็เลยเอาแนวขังไว้พี่น้อง <laughs> นี่ละพี่น้อง ถ่านเฮาก็สามารถเผาไว้ถ้าใช้งาน ในครัวเรือนของเฮาได้ ไม้เล็กไม้น้อย ไม้เล็กไม้น้อยก็สามารถเอาเข้าเตาแล้วก็เผาได้อันนี้เฮ็ดแบบ สิ่งของที่มีอยู่เนาะที่จริงถ้ามีงบแหน่เฮาก็ใส่อิฐก่อมันจังใส่ได้โดนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ใส่กระเบื้องแตก หรือสังกะสีก็ได้เด้อพี่น้องเด้อสังกะสี เบิ่ง นี่ละ ผู้ใดสนใจก็ ทักมาเด้อพี่น้องวิธีการเฮ็ด ฟรีๆ ให้ แบ่งปันกันไป นะครับแบ่งปันกันเพื่อที่จะเอาไปต่อยอดเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่ว่ากันนะครับเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าเฮาจังสิมาพ้อว่าเฮาวิธีการเลี้ยงฟืนแบบใด การเผาแบบใดเบิ่งควันแบบใดเก็บน้ำส้มควันไม้ตอนใด กะ ถ้าชมในคลิปหน้าฝากติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าจังพบพ้อกันใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ผมพายุเขยผู้ไทยกะขอกล่าวคำว่าขอบคุณและกะสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนสวัสดีครับ